สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังพบกับผมเวลัสแฟมิลี่ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปริศนาของภูเขาอารารัตที่เรือลอยไปติด น้ำท่วมครั้งใหญ่เคยมีอยู่จริง และเรือที่ปรากฏอยู่ในตำนานน้ำท่วมมากมายนั้นเป็นอย่างไร ในตำนานน้ำท่วมครั้งใหญ่ของโนอาห์ เรือโนอาห์ลอยไปติดที่ภูเขาอารารัต ภูเขาอารารัตสูงจากระดับน้ำทะเล ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เมตร ตั้งตระหง่านอยู่ตรงพรมแดนประเทศอาร์เมเนีย ประเทศอิหร่าน และประเทศตุรกี บนภูเขาแห่งนี้มีการค้นพบสิ่งที่น่าจะเป็นเรือโนอาห์อยู่หลายครั้ง จึงมีการสำรวจเรื่อยมา แรกสุดเมื่อคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เครื่องบินกองทัพอากาศของสหรัฐ ถ่ายภาพที่น่าจะเป็นวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นในตรงจุดที่เรียกว่า อโฮราจอร์ด ซึ่งอยู่สูงจากระดับทะเล สี่พันเจ็ดร้อย เมตร จากนั้นสำนักงานข่าวกรองกลางของสหรัฐอเมริกา หรือ ซี ไอ เอ ก็ตรวจพบวัตถุที่มีลักษณะคล้ายตัวเรือ จึงตั้งชื่อให้ว่าสิ่งผิดปกติแห่งอารารัต และดำเนินการสำรวจต่อไป จากนั้นเมื่อคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เครื่องบินกองทัพอากาศของประเทศตุรกีค้นพบสิ่งที่เรียกว่าภูมิประเทศรูปเรือ ตรงจุดที่อยู่สูงจากระดับทะเล สองพัน เมตร แต่เมื่อคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ หน่วยสำรวจที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างสหรัฐและตุรกี ได้เข้าไปจุดนั้นแต่ไม่พบสิ่งที่ดูเข้าข่ายเลย นอกจากนี้เมื่อคศสองพันหก มีการเปิดเผยภาพถ่ายจากดาวเทียม ดาวเทียมหนึ่งที่สหรัฐเป็นเจ้าของ เป็นรูปภาพที่ตรวจสอบได้ว่ามีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่จมอยู่ที่ธารน้ำแข็งตรงจุดอโฮราจอร์ด พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมระบุว่าเรือโนอาห์ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร กว้าง ยี่สิบสาม เมตร และสูง สิบห้า เมตร ส่วนสิ่งที่ผิดปกติของอารารัตยาว หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตร กว้าง ยี่สิบสาม เมตร และสูง สิบสี่ เมตร ขนาดของทั้งคู่แทบจะตรงกัน หากสามารถยืนยันได้ว่าสิ่งผิดปกติแห่งอารารัตคือเรือโนอาห์ ปริศนาภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในยุคโบราณอาจจะชัดเจนขึ้นก็ได้ ขอบคุณครับ หากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ ผมพยายามที่จะเอาคลิปมาลงให้ทุกวันและหาข้อมูลทุกวันนะครับ แต่หากว่าผมพูดผิดหรืออ้างอิงข้อมูลผิดก็ติเตียนได้ครับ ผมไม่ว่าครับ ไม่มีปัญหาครับ ขอบคุณครับ